สวัสดีพี่น้อง วันนี้ 25 สิงหานะ พอดี ไอ้คุณผู้ดีนี่นะ มาถามหาของทะเบียน 2-3 หมื่นนะครับ ซึ่งกับผมบอกว่าไม่มีนะฮะ นะ ไม่มี แต่เขามี เขาบอกเขาหาได้ อันนั้นเรื่องของคุณครับ นะครับ นะ และผมก็เชิญเข้ากลุ่มย่อยไป เพราะมันโอนส่งนะครับ ของพวกนี้โอนส่งนะ เนี่ย ของพวกนี้โอนส่ง โอนส่งผ่านกลางนะครับ ใครจะเอาทะเบียน 2-3 หมื่น ทักมาครับ ผมบอกว่ามันหาไม่ได้นะครับ แล้วผมก็ว่าพี่หลอนกัญชาหรือเปล่า มึงหลอนกัญชาหรือเปล่า หลอนกระท่อมหรือเปล่า ที่มาหา 2-3 หมื่นเนี่ย จะหาไหนให้มึงวะ เนี่ย แล้วก็มาด่าผมเห็นไหม หวังดีกับพวกเหี้ยเนี่ย มันเหมือนเทน้ำลงทราย คุณว่าคุณเจ๋งเหรอครับ อาชีพนี้กล้านัดรับหรือเปล่าครับ กูไม่มีของให้ใครมานัดรับ แต่กูให้พวกโง่ พวกปอดแหกมาหากูเนี่ย มารอของที่บ้านกูเนี่ย แล้วกูสั่งให้ไปบ้านมึงเนี่ย มันยังไม่มีหมาตัวไหนมาเลย นัดรับกับมารอบ้านคนกลางแต่ละจังหวัด หรือบ้านกูก็ได้เนี่ย มึงยังไม่มาเลย เขามาพ่อมึงเหรอ นี่แหละคนจริง และมีเหรอทะเบียน 2-3 หมื่นนะ ทักไปหามันนะ ได้แล้วมาบอกกูด้วย เนี่ย อาชีพนี้กล้านัดรับหรือเปล่าเนี่ย กูรอ กูขอโทษนะ ปีนี้มันปีมัน 65 แล้วนะ กูรอพวกลูกหมาที่พูดแบบมึงมาเนี่ย จนตลาด กูอยู่กลุ่มมาแม่งเป็นร้อยกลุ่มแล้ว อยู่ทุกกลุ่มเนี่ย นะ กูรอพ่อออกมาหากูเนี่ย ไม่หมาตัวไหนมาหากูเลย นัดรับเนี่ยนะ สัญญาณมันก็ไม่ดี เหี้ยเนี่ย พวกนี้เขาโอนส่งนะครับ โอนส่งผ่านกลางนะ นัดรับกับรอบ้านคนกลางเนี่ย มีค่าเท่ากันไหม คุณคิดเอานะ ไปนัดรับเขาก็ต้องเดินทางไป เห็นไหม แต่ไปหาคนกลางก็ต้องเดินทางไป และปลอดภัยกว่าด้วย คนกลางเขาไม่ได้มีของ เขาแค่รับประกันว่ามึงไม่ถูกหลอกเท่านั้นเอง ของพวกนี้ส่งไปบ้านมึงน่ะ คนกลางดูแลอยู่น่ะ คั่นมึงอยู่น่ะ มันหลอกจับไม่ได้ มันแบล็กเมล์ไม่ได้ มันหลอกจับไม่ได้ นั่นก็ถึงบอกว่าของผ่านกลาง นายควายนะ และมึงบอกว่านัดรับ มาหากูก็ได้ หรือไปหาตามสายงานแต่ละจังหวัดก็ได้ มึงยังไม่มีปัญญาไปเลยนะ เห่า นะ เห่าเสร็จอะ อาชีพนี้กล้านัดรับหรือเปล่า กูไม่มีของให้นัดรับนะครับ เพราะกูดูแลการซื้อขาย เฮ้ย ผมไม่เกี่ยวนะ ผมแค่พูดแทนเขา คนกลางน่ะ คำว่าสั่งการผ่านกลางน่ะ คนกลางก็ดูแลการซื้อขายนะครับ เขารับผิดชอบมึงอยู่แล้ว มึงต้องมานัดรับหรอก นัดรับ ให้มาหา ก็เหมือนกันนั่นแหละ นะ ให้ที่อยู่ไป นะ ผมไปที่ ไปได้หมดละครับ ถาม ไปได้หมดละครับ คำพูดพวกเหี้ยเนี่ย ไปได้หมดละครับเนี่ย ปีนี้ปี 65 แล้ว กูยังไม่เห็นหน้าหมาตัวไหน ลูกหมาตัวไหน มุดจากหีแม่มาหากูสักตัว มึงจะหาพ่อมึงเหรอ หึ แล้วมึงยังไม่ต้องขี้โม้หรอกว่าหาปืนทะเบียน 20,000 30,000 ได้ เดี๋ยวมึงหามาขายหน่อย เพราะมึงอยู่ในกลุ่มนะ มึงอยู่ในกลุ่มเนี้ย เขาแอดหามึงหมดเลยแหละ เนี่ย เขารู้ว่ามึงหาได้ เดี๋ยวพวกนี้มันก็แอดไปเอง เดี๋ยวคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยมันแอดไปหามึงเองแหละ แล้วจะรู้ว่าได้ไม่ได้ แล้วจะรู้ว่าใครขี้ฟัน ใครลูกหมา นะ ไอสัตว์ คนอย่างกูพิสูจน์ได้หมดแหละ เนี่ย หน้าส้นตีนเอ้ย กูไม่ดูถูกหรอกนะ แต่กูว่ามึงอ่อน กูกับมึงนี่ใครอ่อนกว่ากัน อันนี้กูไม่อยากสาธยายใครอ่อนใครไม่อ่อนนะ เพราะกูอยู่ในตลาดเนี้ย เพราะดูแลการซื้อขายนี่มานานแล้วนะครับ <laughs> นะ ตลาดโอนส่งเนี่ยนะ เขาไม่ได้นัดรับนะฮะ คนที่นัดรับน่ะคือพวกโง่ แต่ก็มีคนกลางคั่นให้มึงไปหาไปอยู่ด้วย ไปรอด้วย ไปรอของด้วยเนี่ย คือคนกลางคั่น ถึงมึงเป็นตำรวจมึงก็หลอกจับไม่ได้ ถึงมึงจะโกงมึงก็โกงไม่ได้ เพราะคนกลางมันคั่นอยู่ มึงยังไม่มีปัญญา ไม่มีน้ำหน้าจะไปเลยไอ้สัตว์ มึงบอกมาชนของ ไอ้พวกเหี้ยนี่ตอแหลทั้งนั้น ตอแหลให้ตัวเองดูดี แต่สุดท้ายไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย เห็นไหม ไปละ ไม่อ่านไลน์กูละ ไอ้สัตว์ ผมคุยกับคุณแล้วตลก ไม่ต้องมาคุณมากูหรอกครับ กูไม่ใช่นายก กูตอแหลไม่เป็นนะ กูไม่เคยตอแหล แล้วกูอยู่สังคมเนี้ยกับคนส่วนมากได้เนี่ย เพราะกูว่าตอแหลไม่เป็น กูถึงอยู่ได้ แต่พวกตอแหลแบบมึงเนี่ย มันคารมดี คารมไม่ดี แต่หาใครคบไม่ได้นะ ไอ้สัตว์ เพราะมึงตอแหลไง นะ มาหากูนะ มึงไปได้หมดแหละ ไปได้หมดแหละเนี่ย เขาไปได้หมดแหละเนี่ย กูรอพวกไปหมดแหละ ไปได้หมดแหละเนี่ย กูเห็นแบบมึงทุกวัน พูดแบบมึงทุกวัน นี่คือพวกที่ไม่มีปัญญาเอาเหี้ยอะไรเลยนะ มันตลก กูกับมึงเนี่ยใครตลกกว่ากัน ไอ้สัตว์ แม่งด่าทุกวันทุกเช้าแล้วครับ คนที่เห็นผม คนที่เคยเห็นผมลงช่อง จะเห็นทุกผมตลอดแหละ ผมด่าทุกวันก็ด่าพวกเป็ดนี่แหละ พวกเหี้ยนี่แหละ เกรียน ไม่มีปัญญาจะเอาเหี้ยหรอกพวกเนี้ย วัดใจกับมันอ่ะ วัดใจไม่ได้ ไปหาคนกลางจังหวัดตัวเองก็ไม่ไป ชนของก็ไม่กล้ามา บอกจะมาจะมาก็ไม่มา จะมาชนของไม่มีของนะครับ คนกลางกับสายงานไม่มีของครับ เพราะเขาไม่ได้มีของให้พ่อมาจับนะฮะ เขาก็ตำรวจจับ เขากลัวเหมือนกัน เขาไม่ได้โง่ แต่ทำไมเขาไม่ถูกหลอก เขาซื้อขายกันได้ล่ะ เพราะเขาผ่านกลางไง เขาดูแลการซื้อขายให้คุณไง นะ แล้วมึงอยู่บ้านคนกลาง บ้านสายงานนั้นน่ะ มึงอยู่บ้านเขา แดกข้าวบ้านเขา แดกขี้บ้านเขาน่ะ มึงกลัวไหม กลัวถูกโกงไหมแบบเนี้ย กูว่าไม่ใช่นะ นะ มันไม่มีปัญญาจะเอา มันก็เถไฉไปเรื่อย ตอแหลไปเรื่อย โอ้ ไอ้จันลาอ่อนเอ้ย หน้าเหี้ยเจอทุกเช้าเลย พวกมึงนี่แม่ง โง่ขนาดนั้น ควายขนาดนั้น กูจะมาเอาของทำเหี้ยอะไรวะ นะ และมึงมานะ กูรอพ่อมึงอยู่นะ มาหากูนะ พิกัดกูก็ให้ไปเนี่ย นะ กูให้ไปทุกคนแหละที่จะมาหากูเนี่ย แต่กูรอวันเนี้ย ไม่มีลูกหมาตัวไหนโผล่มาหากูสักตัว นะ มันต้องมาโม้ มันต้องมาอวด นะไอ้สัตว์ มานะ บอกไปทุกที่อย่ามา กูรออยู่ มาหากูเนี่ย มาแดกข้าวกูเนี่ย มากินนอนซุกหัวนอนบ้านกูเนี่ย นะ แล้วสั่งของ โอเคไหมครับ ตามนี้นะครับ ไอ้เหี้ย แม่งเกิดเป็นคนตอแหลไอ้สัตว์ อย่าตอแหลดิ ลูกผู้ชายเขาตอแหลไม่เป็น ค่าของคนน่ะ มันพูดจริงทำจริง ไม่ใช่ตอแหลเป็นวัน มึงอยู่คนส่วนมากได้เนี่ย จำไว้นะ